ติดกินแล้วทุกคน มาเฮาติดกินแล้วนะ เรียบร้อยแล้วทุกคน
อย่าอย่าพอโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ประมาณสองโลทุกคนเลย เอากับดินเลยเนาะบักลายเฮา มือนี้ คิดสว่ากินลาบเลือดไปก่อนมือนี้ นี่ แดงๆนี่จึงครึ่งอยู่นี่
ครับลูกคนจะให้
พอบานแห่งคำใหญ่ อืม
มันกินข้าว
<laughs>
ยังคืออยู่แล้วกินเนี่ย
สบายดีทุกคน มื้อนี้ทีมงานคนหากินเฮาสิพาน้องมาออกล่า เป็นมือแรกนะมื้อนี้ ที่ว่าเฮาออกล่าเต็มรูปแบบนะ เออทีมงานเฮาที่แรกเฮามาเจ็ดคนเนาะแต่ว่ามื้อนี้มาเพิ่มสองเป็นเก่าชีวิตมื้อนี้เนาะ เอาล่าเต็มรูปแบบมื้อนี้ จักหน่อยนี้เฮาปรึกษากันแล้วว่าเฮาสิเอาม้าเขาไล่นะในดอนหนึ่งเฮาสิย้ายนายพรานไว้แต่ละจุดละจุดทุกคนเลย เออไปไปเบิ่งนำกันบัดนี้ ว่าเฮาสิมานหรือบ่มานเนาะมื้อนี้หลังจากเฮาเอามาเขาล่าดอนหน่อยแล้วเฮาสิเลาะครัวไปเลยทุกคน เออพอแล่นเอาแล่นพอหมูเอาหมูนะมื้อนี้เนาะเต็มรูปแบบมื้อนี้เอา รอลุ้นรอชมนำกันทุกคน ไปมื้อนี้ลุยทีมงานเฮา ส่วนน้องม้าเฮากลับไปก่อนเลยทุกคน เอาจักหน่อยเฮาไปหอดจุดเฮากะสิ แยกย้ายกันนะ ไปลาดจุด เออดอนแรกนี่เฮาสิตกลงกันว่าเฮาสิเข้า โฮนะทุกคน นั่งเป็นจุดเป็นจุดเนาะเอา ไปเบิ่งไปชมนำกันทุกคน นี่แหละทุกคน นี่แหละดอนนี่เฮาสิเอามาเข้าล่านะ ให้ เฒ่าพ่อนะเพิ่นเอามาเขา ส่วนทีมงานแต่ละคนพูนแหละเนาะ สิไปลัด ซ้อมแต่ละซ้อมแต่ละจุดละจุดเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ ให้สองนายพรานนะเข้าไปเอาเอาน้องม้าเฮาเข้าไปเนาะ ส่วนนายพรานเองก็สิพูนแหละ ไปลัดจุดทางนั้นเนาะ เพื่อว่าน้องม้าเฮาสิไล่ออกมานะ เฮาก็สินั่งดัก นี่นายพรานแต่ละคนเฮาก็ได้ อาวุธครบมือนะ เยี่ยมพร้อมนะนั่งดัก ถ้าว่าน้องม้าเฮาไล่มา มันอาจสิมานะทุกคน รอบนลองโซนนำกันทุกคน อ่ะตอนนี้เฮากะสิมอบไม้ให้พานเฮียงนะ แต่หายายนายพานแต่ละคนนะ นั่งไปจุดไปจุด เฮ้ย ให้โตไปยายเด้อ นี่ให้พานเฮียงเพิ่นพาทุกคนไปนั่งนะ นั่งซ้อม เออ หวังว่ามาเฮาคือสิไล่มาเนาะ ไป เอาไว้โลดมองได้จุดสำคัญสำคัญหันนายพานเฮา พานมองพานมอง ให้เจ้าไปอยู่บอนอันเถ่าพ่อทับบางเที่ยวก้อนนั่นเด้อ เดี๋ยวคอยสิอยู่เองอยู่อยู่ใต้นี่ เออหมอคอยอยู่ยิ่งนี่คอยสิอยู่เอง อ่ะ ตอนนี้ก็ นายพรานแต่ละคนก็ประจำจุดไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มีแต่รอเวลาทุกคน นายพรานก็สิอยู่หมองนี้แหล้วเนาะเพราะว่าเที่ยวก้อนนี้ นายพรานยิงผาดนะในคลิปก่อนนะนายพรานยิงผาดมันออกมาไหนเนาะมาอะไร แต่ว่ามาครั้งนี้นายพรานก็สิอยู่อีกเนาะเอารอเบิ่งรอส้มนำกันทุกคน โอ้ มันไปวิทย์เลยทุกคนเอ้ย มันบ่นอนซ้ำเนาะในดอนนี้ ตอนนี้กับทีมงานเฮาเอิ้นนะ โอ้ ไปไป ไปต่อบัดนี้ ดอนนี้มันบ่เข้านอนทุกคน มันอาจสินอนดอนหนานะ แต่ว่าทีมงานเฮาก็ เลาะเข้าเบิดแล้วเนาะทั่วเบิดเลย ตอนนี้เพิ่นก็เอิ้นผู้อยู่หัวด้านผู้ กำลังย่างไปหาผู้เพิ่นเนาะ เอารุ่นต่อไปด้านหน้าทุกคน เพราะว่าดอนนี่หัน ในพานก็เคยมาเรื่อยๆได้ เนาะเที่ยวก่อนกับมันกับบ่าวเฮียงเนาะ อืม หลายเที่ยวแหละ เฮายิงในดอนนี่เนาะ แต่ว่าเที่ยวนี้มันบ่นอน เฮาก็ไปดอนใหม่ทุกคน เฮาสิครัวแล่นไปเลยบัดนี้ ไปไป เป็นจะได
แล้วมันผ่านบ่เห็น
บ่เห็นนอนเนาะ
อืม
ไปใส่แล้วผ่านท้อง
ลง ตั้งผูกแตง
เอาจะได้ต่อบัดนี้เฮา
เอาที่ลงลงตัวลงกูสิหลอกเป็นไป หลับกู
ไปลาดอีกบ่เลยสิ
ตัวไป
ล่าแล่นไปนำกันเลย
อืมนี่นั่นก็ได้ลาแล้ว
ย่างนำกันไปเลย เออ
ลงนี่ลงนี่เขาก็ลองเลย
แม่น กูตัดลงกระกระติ้นพุ่น
บุญแหละ
แต่มันอยู่นี่ได้เดียว
อืมยันอยู่ใจนี่แหละ
ว่ามันมันกินกินเช้าอยู่ในนี้
บ่
ทีมงานเฮาก็ออกมาเลยทุกคนเอ้ย
ไปทำกันน้ำไปเองมันนั่งมาก็ว่ามันจะกินได้ไหม
เออ เพิ่นว่าบ่เห็นพอดมันเข้านอนนะ เอ้าเฮาสิเข้าล่าต่อบัดนี้ ล่าไปเลยแหละเนาะย่างไปนำกัน บัดมีสภาพเฮาก็จังแล่นสวนเอาทุกคน เอาไป
ใช่เลยมั้ง
ผ่านเฮียงว่า สิให้ทีมงานเฮาเอามาเขาคือเก่าอีกเนาะสิลัดจ่ายหน้าบัดนี้ เออที่แรกว่าสิเลาะครัวนะ เปลี่ยนแผนเลย เฮาสิลัดคือเก่านะ ให้ทีมงานเฮาเอามาเขา ไล่ตามจ่ายนี่แหละทุกคนผู้เฮาสิไปดักคือเก่า ไปไปไป ไปพันมอง
ใช้จะบันเถาะ
เอาแต่เป้าหมายที่สำคัญ อ่ะตอนนี้เฮากลับไปย้ายกันต่อทุกคน ส่วนพันเฮียนพันมองเพิ่นก็ลงลุ่มไปเลยเนาะ ตอนนี้เฮามาสามคนนะ สิไปย้ายในพานเพิ่นไว้เนาะ แต่ละจุดแต่ละจุด ไป นี่คือดอนที่สองทุกคน เอา สองคนหมู่เจ้านี่ให้ลงลุ่มเด้อข่อยสินั่งนี่
โอเคโอเค
ให้ผู้หนึงหัน อยู่จุดใจกลางนี่ ผู้หนึงลงให้มันจำกอโจดอยู่ลุ่มพุ่น
โอเค
กอไผ่ ไปลงลุ่มพี่เจ้า ตอนนี้นะเฮาก็ให้ทีมงานเฮาลง เลาะดักทุกคน ลงไปดักนะ รอท่าจนหมาเฮามาฮอดพุ่นแหละ ตอนนี้เฮาก็มานั่งดักนะ นั่งดักดอนที่สองทุกคน เพราะว่านายพรานแต่ละนายพรานก็ประจำจุดแต่ละจุดเลยเนาะ ส่วนทีมงานเฮาก็พูดแล้วอยู่โซนนั้น เอามาเขาไปหา ไล่มานะไล่มาตามจ่ายนี่ทุกคน ส่วนนายพรานเองก็สิทำหน้าที่ดักอยู่นี่แหละทุกคนเอาเราเบิ่งเราส้มทุกคน ทุกคน เฮาได้ยินเสียงรหัสหมาเฮานะ นั่น หมาเฮาเฮาแล้ว บ่ฮู้ว่าเฮาหยังนะทุกคน นั่น เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันทุกคน ทีมงานเฮาสงสัยมาฮอดแล้ว ส่วนนายพรานยังอยู่เทิงจ่ายเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งทุกคน ไป พูด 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 ไปไป ลงไปเบิ้ง แม่นแล้วแม่นแล้ว พี่มาพี่บาบู เออ เฮายังเฮายัง แล้วบาดนี้ เฮาอยู่ลุ่มพุ่นทุกคนอยู่ลุ่มหน้าผาพุ่น
เข้าแล้วไปยุด
ยังบ่ทันได้มีไผจักชื่อใดมันเห่า
แม่เรียกไปกันนี่
ไป ลงไปเบิ่งหมอเฮียงมาลงไปเบิ่ง
แม่น
เห่าหมูบ่
ไปตามใต้ผานะ
มันเห่าหมูทุกคน นายพรานคิดว่ามันเห่าแล่นนะ พรานเฮียงเพิ่นไปเบิ่งนึง เฮาไปตามจ่ายเลยทุกคน นายพรานลัดพิษนะพวกนึงนี่ นายพรานอยู่จ่ายเทิงนะ จริงมันแล่นอยู่จ่ายลุ่มพุ่น ตอนนี้นะบ่าวเฮียงกลับมา กำลังเข้าน้ำนะ ส่วนนายพรานเองกะ สิพาทีมงานเฮาไปลัดนะ ไปไปไป โอ้ย หมาสิได้ทุกคน เฮาสวนบ่ทันสำนักหนึ่ง สภาพอากาศก็ครึ้มเลยอยู่ทุกคนเลย นี่แหละมันเป็นอุปสรรค แก่การล่าแล่นของพวกเฮาเนาะ แต่ภาวนาให้มันไหลหมูแหละทุกคน บางหนึ่งนี่ก็น่าเสียดายนะ เพราะว่านายพรานลัดอยู่ใจถึง มาเพิ่นไล่อยู่ใจลุมทุกคนเลย แดนเรียบใจเลย ไป เบาอย่างบ่ทันได้ขึ้นมาซ้ำ ใส่
นี่ เขาคำลาขวดแนวนี้นี่ อืม
โอ้
มันกากแล้วเนี่ยเนาะ
อืม
ว่าอยู่ได้
คำมันขวดแนวนี้หู้บางใหญ่หนึ่ง
พูดกัดใหม่จนขาดเลย
มันได้เห่าอ่ะเนาะ
โอ้
แต่ว่าหมูหมูขึ้นนี่เด่นอยู่นี่เด้หมูนี่
อืม
นี่
บ่ทำมาบ่
นี่นี่
มีแต่ห้อย
เอาเบิ้งเอาเบิ้งหั่นเอาเบิ้งเป็นกำลังใจให้เอาเอาเอาโอ้ เอาเบิ้ง
อีกเบิ้งฮะ
เอา
โอ้ยบ่ขึ้นดอกอันนี้
แม่นบ่นี่แม่นบ่มานะแม่นบ่
แมนแมน
มาเอาเอาอีกแล้วทุกคน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วทุกคน ว่าสิขุดแล้วนะ บ่ได้ขุดซ้ำทุกคน มาเอาไรหมูเลยเบิ่งชงนี่ นี่ได้มาเอานี่ โอ้ ไล่บ่ทันอีกแล้วทุกคน โอ้ย มาเฮาบ่ไล่นะ มาตัวไล่หมูมันบ่ไล่ทุกคน เพราะว่าอีหุยก็บ่ได้มานะ มันถือผ้าอีหุยก็ได้มันบ่ได้มา มันบ่ครบทีม แล้วก็มันก็บ่กล้าสิไล่ไกลทุกคน โอ้ย บ่ทันอีกแล้ว ครั้งที่สองนะถ้ามันไล่ เอา เบิ่งอีกต่อไปทุกคน นี่นี่ทุกคน คืนนี้เนี่ยมันรุดนี่ทุกคน แตกหมดเลย นี่ นี่ ดุดขึ้นนี่ดุดขึ้นนี่ ฮะ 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 เอาแล้วเอาแล้วทุกคน เอาอีกแล้วนี่ โมโหว่าแล่นหรือยังนะ ไปเด้อไปเด้อ คำละ เนี่ยบาทนี่ บ่ทันแหละทุกคนเอ้ย บ่ทันอีกแล้วนี่ เฮ็ดเซเว่อยู่นี่ บ่ฮู้จักสิไปทางใดบาทนี่ นี่ โอ้ย ป้า โอ้ มันบ่ทันตีเนาะมันหกอะแท้ๆนี่ ปู้ ลงมาเบิ่งแน่นี่ จนบ่มีบองให้ดูดนี่หมูนี่ โหดอะดี ดีนี่ลงมาพี่เด้อ เออ ปาดโธ่ ใหม่ๆใหม่ๆนี่แตกขับทีบเลย ทุกคนเอ้ย เมืองตีนี่ เต็มอยู่ใจตัวนี้เลยหมูนี่ มีแต่ห้อยหมูทุกคนเลย แตกขับทีบเลย โอ้ย ตามกันอยู่ไสเด้เนาะ เอา หมาเฮาก็ได้แต่เฮานะ มีแต่บ่ทัน โอ้ น่าเสียดายน่าเสียดาย นี่ทุกคน ห้อยสแลบลงลุมเลยนี่ โอ้ แลนตัดลงลุมเลยทุกคน เอาเฮาก็สินำไปติดๆแล้วบัดนี้ ไป
น้ำห้อยเลย
เออ
ลงไปเลย
ตำหมูก็ตำตำแล่นก็เอา ไปบัดนี้
โอ้แดด
เฮ้อ
ดูเดือดตรงอย่างเฮาหากระป้อมตัวพัน
เจ้าบ่ไล่คุบมันโลดบางหนึ่งนี่ห้อยมันสแลบลงบางหนึ่งนี่ สักกะซักมาถีบเลย
จาก
โอ้ย หรือว่าสิโดดคุบโลดแล้วก็จับหูบังคับข้างซ้ายข้างขวา
จับหูหมักล่า
ขับมาหาคอยนี่คอยสิทับเอง โอ
ไปกับมือดันบักเวอร์มัน
้ <laughs>
โอ้ตาย
อ่ะตอนนี้นายพรานแต่ละคนก็มาร่วมตัวกันเลยเนาะ ยังปรึกษากันเดียวนี่เฮาสิเอาจังใดดีนะ ไล่ตัวใดกับบ่ทัน
ใช้ทหารเฮา ไปละ
ตกลงว่าเฮาว่าหยุดหน้าลัดแนวนี่
เพราะว่าขั้วลงไปนี่แล้วนะ
มีแต่ว่าเรื่องว่าครัวแล่นโลดบาดนี้
พ่อเฮาจังรัดเอา
เออ
เนาะ
หาคนแล่นนะคนแล่น
มีแต่ว่าพ่อ
ตอนนี้หันยังสิบ่เหมาะปานใดครัวแล่นก็ได้เพราะว่ามันล่มนะ
มองไปก็ต้องไป
เออ
ล้ม
เออ
ล้มก็ต้องไป
เออ
ถ้าตอนแรกผู้บางที่
บ่ฮอดตอนแรกน้อยนี่เดียวนี้เช้ามือปุ๊บไปรถนี่
เออ แต่ว่าสิล่มหรือบ่ล่มกับพวกเฮาลุยแล้วแหละมื้อนี้เนาะได้ออกมาอะไรเด้
โอ้ อืม
เออ ไปไปไป
ยัง
นี่แหละทุกคน อุปสรรคของเฮานะ ในการพามาหาหลานี่ ถ้ามีสภาพอากาศบ่เปลี่ยนใจนี่โอ้ยลำบากทุกคนเอ้ย เฮาสิมานก็ได้เพราะว่าลมมันพัดแห้งนะน้องหมาเฮาก็เอากินบ่ได้นะ ลมแนวนี้ก็แล้วแหล้วเนาะ หมาเฮาเอากินยากขนาด หันเฮ็ดจะได้แล้วเฮาได้ออกมาแล้วเนาะจำเป็นทุกคน เพราะว่า ข้าวสารอาหารแห้งเฮาก็ใกล้สิเบิดแหละ มันเป็นไผ่ใบสุดท้ายทุกคน มันเป็นไผ่ใบสุดท้าย จะได้เฮาก็ลุยทุกคน ไปไป
แล้วถามมาแกเนี่ย มาเอาแกงแล้วป้าลงต้นต้นก็มาให้โอเคครับ อืม แล้วมักงั้นได้ ไปไปมันโอเคแล้ว เนาะ ทากจับข่อยเลยนี่
เออทุกคน
ทากน้อย
ลิงกินหมักตองทุกคน
หมกตองบ่นี่
เออ
เอาไปตั้มไปเลย
นี่
มันลิงกินมือนะมือนี้นะ
ลิงลิงลิง
แมงเพิงกิน
นี่นี่นี่มันเกตลงใหม่ๆนี่ เออ บาดโต นี่ ใหม่ๆหนึ่งทุกคน
กินบ่ได้
ตัวเพื่อนก็มี
จะขึ้นเอาใหม่
ปู้เนาะ สะถีบเลย โอ้ยแมงเทิงมากินหลายเถอะเว้ย
ตัวหนึ่ง
โอ้ยเนาะผ่านดงหินดงยุ่งแล้วก็ยังมาบูดงท่าอีกเลยนี่
เบิ้งเจียว
ข่อยว่าข่อยสิรอดจับข่อยตัวหนึ่ง
โอ้ย
ข่อยว่าข่อยสิรอดบ่รอดเลย
เน่าเบิ้งกินเลย
กระแสน้ำแห้งอันนี้ทุกคน หมื่นกับพวกหมื่นนะ คอยไปคอยไป ไปไปต่อบัดนี้เฮา
โอ้ความถึงเนาะ กันจนขาดไปก่อน
ติดกินเนี่ยทุกคน มาเฮาติดกินนะนะ
ข้อยเห็นมันอำอายอำอายขึ้นข้อยคิดว่ายิ่งยิ่งแบบบ่บอก
เรียบร้อยแล้วทุกคน
อย่าอย่า
เอา
จับเด้อจับเด้อ
ไปหาไม้หาไม้
พอ
โอ้ย
จับ ตัวแรกแหงมานทุกคน โอ้ ประมาณสองโลทุกคนเอ้ย เอากับดินเลยเนาะบักลายเฮา โอ้เนาะว่ะคิดว่าสิได้จ้ำแจ้วนะมื้อนี้ เออเมียนกินแล้วทุกคน <laughs> ไปไปหาไม้อีก ผัดทองผัดทอง
ได้ละ
เรียบร้อยแล้วนี่
โอ้
โอ้ย ใหญ่เฮ้ยมีไข่ไม่ไข่มาจาก
จะว่า กินแห้งขนาด โอ้เศรษฐีกับเศรษฐีเข้ากับปลอม
ตัวแรกแห่งม่านมื้อนี้
ว้าย
เข้ากับปลอม วันนี้มันเอา
บางเช้านี่ไล่แต่หมูนะ
โอ้
ดีมาตอนเที่ยงๆนี่มัน
แย่งหันนะกับไอ้ซันเซ็ตได้บอกกันว่าเข้านี่เซ็ตเลยเด้
ได้แล่นทุกคน กลับดินเลย
มันแก้ด่าเด้
เอา หลังจาก
ไว้แค่เลย
จากนี้ไปเฮาก็สิกินข้าวกินน้ำนะพักผ่อนกินข้าวกินน้ำ แม่ไข่ได้ทุกคน
ล็อกปุ๊บมันเปลี่ยนปรับเลย
ผู้นี้กำจูนะหางมัน
ไฟท่วงหัวมันมั่วไฟท่วงหัวมันขาวมันขาวหัว
คิดว่าสิบ่มานนะเนาะมื้อนี้เนาะ
เออเขารอแนะนำให้ล็อกไว้
เอา
เลยล็อก
เอามีอันกินนะบัดนี้ทุกคน มานจนได้เนาะ หลังจากที่ไล่ตัวได้ก็บ่ได้นะแต่เช้าพุ่น เอาเฮาสิพักผ่อนกินข้าวบัดนี้ทุกคนเอ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง
ใช้ละคำลามาแล้วบ่บ่ได้มา
มาแล้วคุณไปหันกันนี่
เขามีแสงแดดตลอดก็ไม่ต้องเปลี่ยน
มาแล้วบ่
ถ้าบ่มีแสงแดดก็เปลี่ยน
คำลาคำลา
ตัวเขาเขามืดเป็นบุป่ามืดก็เปลี่ยนนะ
ทีมงานแต่ละคนเฮาก็ได้
เราต้องสิเปลี่ยนทุกสถานการณ์
หมอบ่ได้หมอบ่อยากยอมมา
อือ
เลือกเองอันเอง เลือกเองแล้วเขาล็อกไว้
กินหน่อไม้ไปก่อนมื้อนี้
จะเป็นยังรู้สึกคือยังเปลี่ยนแต่ถ้าบุล็อกกับที่มัน
หอนหางหอนเที่ยงเฮาพุ่นแหล้วก้อยแล่นกินแซ่
ก็แบบอยากทรมานก็เออเอา
บๆมื้อแลง
สีมันออกมา
เอาออกก่อนเบิ่งครับผมว่า
ก้อยบ่
ก้อยโลด
ได้เดียวโอเคอยู่บนนี้
โอ้ยังบ่ทันได้
โอเค
เอาอันนั้น
ว่านต้มน้ำกาแฟบ่
เออสีกับหา
เออตรงนั้นกาแฟนะ
ยังหมักเข่าเนาะ
วันนี้ยังอยากต้มหน่อไม้นะ ลงไม่ เอามาว่านนี่
เอา
ไม่สั่งฟ้า
อืม บ่มีแนวใส่นี่ใส่ถุงยางนี่แหละ
เนี่ยมันแตกได้ฮะ เคสมันแตกเนาะ
แต่ นี่ใส่นี่น้ำนี่
เคสมันแตก
ต้องให้มันกิน
นี่
อืม
ลำบากแน่แล้ว
แตกเนี่ย
อืม อย่าหยาดกันเด้อทุกคนเด้อ เอา มันมีหน่อยได้แจวนี่
อ่านี่
เอามื้อนี้บ่มุมแจวอีกแล้ว
อาหารเถียงเขาทุกคนเลยเจียว ไม่ได้กินแลน
ทีมงานเฮานะยัง แต่ง แต่งแจว
กินเจียวกับบ่ย่านเพราะว่ากินหลายมื้อมาแล้ว
เออ
แนวมัน
โอ้พานมองสิกินเกลือบ่
คอยอยู่ทางไหนให้กินเจียวคอยนะ
เพิ่นสิกินเกลือเลยพานมองเลย
เอ้ยเพิ่นจำเกลือกับพ่อแล้วผ่านหม้องนี่
เออ เอ
อ่าโถ
อเนี่ยแหละเนาะ อืม
น่ะ ไปเลย
เออคือเข้มว่าเกลือ
หัว
อืม
นั่นน่ะก็บอกว่าเอา
เอา
เปรโดย
น่ะ
นี่
เอา
มาทุกคน กินข้าวน้ำกันมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงนะแต่ว่าบ่ายแล้วแหละเนาะ
ป่ะ คุณน้อย
เออ อันกินเฮาก็มีอยู่ดอกเนาะแต่ว่าเฮา กินแจ่วไปก่อนมื้อนี้เนาะ รอออกมาแรงนะไปกินอยู่ทับเฮาอยู่เที่ยงหน่อยเฮาพุ่นแหละเนาะ
เขาได้แล้วกินแก้วก็คือนั้นเลย
ก้อยแล่นกินแซ่บๆเนาะ
เอาเนี่ย
เมื่อมื้อแรงนี่ก้อยแล่นกินแซ่บๆทุกคน เออ เอา มื้อนี้ คิดซะว่ากินลาบเลือดไปก่อนมื้อนี้ นี่ แดงๆนี่จึงครึ่งอยู่นี่เอาคุยคุยคุย
เอาพอบ้านคุยเอา
อืม
น้ำบุกพี่
รักลูกคนก็ให้
พอบานแห่งคำใหญ่ อืม
มันกินข้าว
<laughs>
ยังคืออยู่แล้วกินเนี่ย กินเจ้าคืออยู่
บูปลาลายบ่นะ
กินนี่ อืมนี่
อืม <laughs>
มันไปไหน ทุ่งหัด
ปลาหลับเลือดคือเพชรแท้เนี่ย
นี่แหละแนวใส่บักพริกหลาย
เลิกเลย
แน่
เห็นว่าสิบ่เบิดเนาะ
อือ แน่แต่ละคนออกเบิดแหละยังแต่พันหม้อ
ผ่านมองนี่กินได้ทุกสถานการณ์กับผ่านเฮียง
โอ้ ย
บ่ว่าสิแจว
ลาบมะเขือ
หรือว่าของกินลากท้าย ฮะ
ตลอดเราได้แนวนี้
เนาะ
ทุกคนเข้าไปเข้าอีนั่นมัน
นะพาน
เออ
เอา เฮาสิกินพอประมาณนะเพราะว่าเฮาสิห่างท้องใส่ก้อยแล่นมื้อแรงนะ อืม
ต่อจะปล่อยแล้ว
เพราะว่า ลาบเลือดนี่มันเผ็ดทุกคน อืมกินหลายก็พอสิหยำ
พอเอาพอน้ำนี่
<laughs> เอ้า จนเราเดินทางต่อทุกคน
ผ่านหม้องแล้วหมาก
น้ำเนี่ยเอาบ่
เอาหลังจากที่เฮา
ว่าทันเหตุการณ์แน่ก่อนนะ ทันเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เห็นไหลอื่นถึงว่าว่าแหลนถึกอยู่ว่าก็นั่นแหละยังวะ
โอ้ย แต่
ยังอย่าควรมาแต่หาตาคนมานี่ควรนี่
ข้าวกลัวเดือนหาเดือนหกเนาะ
ตัวเหี่ยวลาดหนทะ
คันคันหมูเห็นแล้วหมูเห็นแล้วมาถ่ายแล้วหมูก็บ่ครับได้
ควรบ่ควรแล้วแต่สีดังไผ
อันนี้
เดือนหาเดือนหกพอไล่คุบตลอด มึงที่หยาดแล้วก็มาเดี๋ยวมามึง
เหี่ยวใส่หนทางเนี่ยนั่นแหละ
สามคน
มองข้ามมองนั้น
เป็นเงี้ยใส่หนทางนี่ควรมากบ่
โอ้ย
ข้ามมัน
เหี่ยวละทะจัก
ข้ามแต่ลงพุ
ฮะตอนนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้วเลยนะ
จักคักบ่คักและหมู่ได้ข่อยก็แล่น
ในพานแต่ละในพานกะต้มกระเพาะกระแพกินเนาะเพื่อเอาแห้งยางต่อ
นานนายพรานเอ้ย
รอบแรง เอาจะหน่อยเฮาเดินทางต่อทุกคน
โอ
รูปรูปแล้วนะรูปละรูปรูปหั่งอ่ะ
้ ขอหน่อยเด้อ
เออ
ขอกินแน่
เอาโลด
ตอนนี้พานท้องเพิ่นสิขึ้นเอามิมนะ
ตัวแม่ตอดหูตัวผู้ตอดตา
เออ เฮ็ดโลด
ว่านั่นบ่
เอาบ่
เนี่ยนะหมอ
เออเอาโลด
มันมันมันบ่หายบ่
เฮ้อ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 มันหายมันหายแต่เห็ดมันหายแล้วมันตอดพันมองแล้ว
บ่มีอีหลีบ่มีอีหลี
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อบัดนี้ บ่อยู่แล้วบัดนี้
จะได้กินแนวนี้
ทุกคนเลยมันมาเศร้า
มันมาพักผ่อนเลย ไปไป
มาเวกินข้าวซื่อ
เรียกเข้าเลย
หยอกนิ่มแล้วก็ไปทุกคนเลยหยอกซื่อๆหรอกมองนึงนี่ สำนันบ่ได้กินในผ่านดอกสำนัน
เอ้า หิบแลน หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วกับหมาของเฮาอีกแล้วทุกคน เอาคลิปวิดีโอนี่กาบ่มีหยังหลายทุกคนเลย ในผ่านสิ พอไว้ส่ำนี้ก่อนนะพอกัน อี พี ต่อไปทุกคน